สวัสดีครับนักศึกษาเราจะมาดูในหน่วยที่ 4 กันนะครับ ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมรอบจุดศูนย์กลางว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราจะมาหาค่าของตรีโกณมิติเนี่ยนะครับจากวงกลม 1 หน่วย นะซึ่ง เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าวงกลม 1 หน่วยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็คือ เริ่มแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะมีพิกัดแกน x แกน y นะที่นักศึกษาคุ้นเคยกัน นะครับ ก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 นะครับ ก็คือ x เป็น 0 y เป็น0นะแล้วก็วิธีพิจารณาเนี่ย นะครับ รัศมีเขาจะใช้ ความยาว 1 หน่วยนะครับในการวาดเป็น วงกลม นะครับ แล้วคราวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน นะในวงกลมเนี่ยอันดับแรกให้เรา ไปทบทวนนะครับ พิกัด นะครับ เราก็ไปพิจารณา ค่า ของ x และ y ใน ควอดแรนต์ต่างๆนะครับหรือในจตุภาคมันมีอะไรบ้างก็คือมีจตุภาคที่1นะครับจตุภาคที่2จตุภาคที่3แล้วก็จตุภาคที่4ความหมายมันแตกต่างกัน ยังไง นะครับก็คือในแต่ละ พิกัดในแต่ละจตุภาคเนี่ยนะครับเราก็จะมีแกน x กับแกน y นะครับมีแกน x แกน y ซึ่งอันดับแรกเรามาดูเวลาเราพิจารณาเนี่ยเราก็จะมาเริ่มในค่ามุมก่อนนะครับซึ่งจุดแรกที่เราเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น พิกัดหรือมุมที่0องศา นะครับที่0องศา ในวงกลมพิกัด1หน่วยเนี่ยนะครับค่า x กับค่า y ข้างหน้าก็จะเป็นค่า x ข้างหลังก็จะเป็นค่า y เนาะ อันนี้ เริ่มที่0องศานะครับสิ่งที่จะให้เราพิจารณาอีกอย่างหนึ่งหรือว่าจำไว้อีกอย่างหนึ่งคือ ค่า x นะครับวิธีจำง่ายๆ x cos y sin นะ จำแบบนี้ไว้ x cos y sin ความหมายเป็นยังไง นะครับก็คือเวลาเราจะหาค่าสมมุติว่า อย่างจุดเนี้ยพิกัด1หน่วยเนี่ยนะครับตรงนี้ที่มุมค่ามุมก็คือ0องศานะเพราะฉะนั้น สมมุติว่าเราจะหาค่า sin sin ที่0องศา นะครับ เราสามารถบอกได้เลยว่า เป็นเท่าไหร่มีค่าเป็นเท่าไหร่ อย่าง sin 0มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ไซน์ 0มีค่าเป็น 0 เพราะว่าอะไร นี่ไง x cos y sin ใช่ไหมอันนี้เป็น sin x cos นะครับ ถ้าถามว่า cos 0 องศามีค่าเท่าไหร่ cos 0 องศาก็มีค่าเป็น 1 นะครับ คราวนี้มาดูพิกัดหลักๆก่อน ถ้าเริ่มจากที่ 0 องศาขึ้นมาเป็น 90 องศา นะครับ 90 องศาก็คืออยู่ บริเวณนี้ เดี๋ยวนะ นี่คือพิกัด 90 องศาอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้ว เราก็มาดู x y นะครับ ตรงนี้มุมกี่องศา 90 องศา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาตรงนี้นะครับ cos 90 องศามีค่าเท่าไหร่ cos 90 มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ x cos y sin เพราะฉะนั้น cos 90 องศามีค่าเป็น 0 มี sin 90 องศา มีค่าเป็น 1 นี่ไง เราก็สามารถบอกเลย ถ้าอาจารย์ถามว่า sin 90 มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็ตอบ 1 ได้เลย นะ นี่คือวิธีพิจารณานะครับจำให้แม่น x cos y sin หรือพิกัดหลักๆต่อมานะครับ ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย180 องศา อันนี้ก็จะเป็น x cos y sin เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า cos 180 กับ sin 180 มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะสามารถบอกได้จาก วงกลม 1 หน่วยตรงนี้ แต่ว่าเราก็จะต้องพิจารณาควบคู่ไปกับ จตุภาคนะครับ เครื่องหมายของจตุภาคก็คือในจตุภาคที่2เนี่ยนะครับ เราก็จะมีพิกัดเป็น x เป็นอะไรครับ เป็นลบ y เป็นบวก นะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า cos 180 องศา มีค่าเท่าไหร่ เราสามารถตอบได้เลยว่ามันเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ1นะก็คือตรงนี้ นี่ไงลบ1อยู่ตรงนี้ ถ้าถาม sin 180 องศา ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ0นะ นี่คือ ประโยชน์ของ วงกลม 1 หน่วยนะครับ ถามมุมเท่าไหร่ 180 90 หรือ 0 องศาเราก็จะสามารถตอบได้ นะครับ ต่อมา มุมที่เท่าไหร่ครับ มุมที่ 270 องศา นะ มุมที่270องศาเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า cos 270 องศามีค่าเท่ากับ อะไร sin 270 องศามีค่าเท่ากับอะไรเดี๋ยวเราลองพิจารณาดูสิ ถ้าเราจะตอบ นะครับโดยดูอ้างอิงจากวิธีการคิดข้างบนเนี่ยนะครับเราจะตอบอะไรได้บ้าง cos กับ sin ในมุม270 องศาซึ่งในพิกัด1หน่วยของเราเนี่ยก็มีอยู่แล้วมี0กับลบ1นะครับ ถ้าเราจะตอบ ก็ ท่องจำบ่อยๆก็ได้ x cos y sin นะครับ เพราะฉะนั้น cos x cos อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y x cos เพราะฉะนั้น cos 270 องศาจะมีค่าเป็น0 y sin ก็จะมีค่าเป็นลบ1นะครับ เพิ่มเติมค่าของพิกัดในจตุภาคที่3และ4นะครับก็คือจตุภาคที่3ค่า x ก็จะต้องเป็นลบ ค่า y ก็จะเป็นลบ นะส่วนในจตุภาคที่4นะค่า x จะเป็นเท่าไหร่ครับ ค่า x จะเป็นบวกค่า y จะเป็น ลบ นะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนค่าในแต่ละจตุภาคให้ดีๆนะครับเราได้เอาไปใช้ คราวนี้ ใน การหาค่ามุมที่ แยกย่อยลงไปอีกหน่อยนะครับที่เราคุ้นเคยกันก็มีอะไรบ้าง นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นักศึกษา สามารถวาด วงกลมตัวนี้ ลอกตามลงไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายว่าไอ้ค่าต่างๆ ที่มันอยู่ในวงกลมตัวเนี้ย นะครับมัน มีต้นสายปลายเหตุมาจากไหนนะสามารถคิดได้ง่ายๆอย่างไรได้บ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นวาดให้ เรียบร้อยนะพยายามวาดให้ใหญ่ๆนะครับเราจะได้มีพื้นที่ในการ เขียนอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่เรายัง สงสัยนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับตัวนี้เราก็ใช้วงกลม1หน่วยอ้างอิงเหมือนด้านบนเลยเพียงแต่ว่าเราเพิ่มค่ามุมที่ปลีกย่อยเข้าไปอีกนะครับมีอะไรบ้าง อันดับแรกเส้นประแรกเนี่ยก็คือ มุม30องศา เส้นต่อไปนะครับมุมมันมีขนาด45องศา นะแล้วก็ อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือมีขนาด 60 องศา มันก็จะเป็นมุมที่เราคุ้นเคยที่อาจารย์ให้พวกเรา ได้ดูกันบ่อยๆนะครับ คราวนี้ เลขแต่ละตัวมาอย่างไร นะ เพราะฉะนั้น ก็ให้เราจำเหมือนเดิม x cos y sin เพราะฉะนั้นตัวหน้านะครับก็จะเป็นค่า x ตัวหลังก็จะเป็นค่า y นะ เราสามารถบอกได้เลยนะครับเห็นอันแรกไหมครับนี่อันแรก มุมแรกนะครับ เราบอกได้เลย 30 องศาเนี่ย เราสามารถบอกได้ว่า sin 30 องศามีค่าเท่าไหร่ cos 30 องศามีค่าเท่าไหร่ นะครับx cos y sin เพราะฉะนั้น x เป็น cos เพราะฉะนั้น cos 30 องศาเราถ้าดูจากตารางนี้นะครับเราก็บอกได้เลยว่ามีค่าเป็น root 3ส่วน2 sin 30 องศามีค่าเท่าไหร่ไปดูในค่า sin ก็คือ1ส่วน2นะครับ อันต่อไป มุมต่อไปก็คือ45 องศา นะครับ ถ้าเราดูในหนังสือเนี่ย นะเขาจะใส่เป็นค่า1ส่วน root 2แต่ ในตารางที่อาจารย์ให้นักศึกษาเขียนลงไปเนี่ยค่าไม่เหมือนกันเลยนะครับนะมันเป็น root 2ส่วน2นะซึ่งค่าเท่ากันนะครับ มันมาจากไหนคือบางคนเนี่ยหรือบางสำนักเนี่ยเขาจะไม่นิยมให้ข้างล่างเนี่ยติด root เขาก็เลยใช้วิธีการ คูณ นะครับ root 2ส่วน root 2คูณทั้งเศษและส่วน นะครับพอคูณทั้งเศษและส่วนแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะได้เป็น root 2ข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะเหลือเป็น2พอคูณได้แล้วเนี่ยค่าที่เราได้นะครับมันก็จะไปตรงกับ ตรงนี้นะ ซึ่ง ความหมายหรือค่าที่ออกมานั้นมันมีค่าเท่ากัน นะครับให้ นักศึกษาเข้าใจใน ส่วนนี้ด้วยเนาะว่าทำไมที่ในหนังสือไม่เหมือนกันนะครับจริงๆค่ามันเท่ากันขอแค่แปลงค่าออกมาให้มันดูง่ายขึ้น อันนี้คือมุม 45 องศาเราจำง่ายๆเลย 45 องศาเนี่ยค่าเท่ากันนะครับรูท2ส่วน2ทั้งคู่ทั้งคอสและไซน์ เนาะต่อไป มุม 60 องศาก็เหมือนกันเลยครับ sin 30 cos 60 เราก็มาพิจารณาให้ดีx cos y sin ก็ใส่ค่าเข้าไปให้ถูกต้อง นะครับ คราวนี้ <coughs> สิ่งที่เรา ต้องเข้าใจเพิ่มเติมนะอาจารย์ก็อธิบายให้เราไปเบื้องต้นแล้วเมื่อกี้ในการพิจารณาอะไรครับจตุภาค ที่ 1 2 3 4นะก็คือจตุภาคที่1เนี่ยทั้งค่า x และค่า y เนี่ยก็จะเป็นบวกทั้งคู่ นะครับจตุภาคที่2นะค่า x จะเป็นลบค่า y จะเป็นบวก จตุภาคที่3นะครับมันจะเป็นค่าลบทั้งคู่ จตุภาคที่4นะ x เนี่ยจะเป็นบวกค่า y จะเป็นลบ นะครับเราต้องจำค่า ตัวนี้ให้ดี เพราะมีผลกับการเอามาใช้ซึ่งถ้า เราจำค่า นะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้ได้ นะในจตุภาคที่1เนี่ย ทั้ง4จตุภาคเนี่ยค่าเดียวกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราพลิกเอามาใส่ แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายตามจตุภาคแค่นั้นเอง นะครับอ่ะเป็นยังไง ลองไปดูวิธีการคิด ใน การคิดกรณีที่มันมีมุมเกิน 90 องศานะครับ ให้เรา ใช้วิธีการ เอาเส้น 180 องศาตั้ง นะครับแล้ว ลบด้วยมุมที่ โจทย์เขา อยากรู้ ว่าเป็นเท่าไหร่ มันจะเหลือมุมที่เราสามารถเอามาไปคิดหาคำตอบได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น โจทย์เขาถามว่า sin 120 องศา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ หลักการอันที่ 1 เอา 180 ตั้ง ลบองศาที่โจทย์ถามก็คือ 120 ลบมาแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 60 องศา เหลือ 60 องศา เรา แอบมาคิดนิดนึงนะครับ เรา ก็เอามาหาเป็นไซน์นะครับ 60 องศา มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะต้องกลับไปดู ในจตุภาคแรกก็ได้นะครับ 60 องศา นะ 60 องศาอยู่ตรงนี้ sin นะครับ x cos y sin ค่าที่เราต้องเอามาคิดก็คือตรงนี้เพราะเป็นค่า sin นะ มันเป็นเท่าไหร่ครับ รูท3ส่วน2 แล้วก็มาพิจารณาเครื่องหมายต่อนะครับ พิจารณาเครื่องหมาย ใน quadrant ที่ 2 หรือจตุภาคที่ 2 เนี่ย y เป็นเครื่องหมายอะไรครับ เป็นเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเห็นไหม นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ค่า sin 120 องศา มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2เป็นค่าบวก เราสามารถตอบได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ถามว่าเอาแล้วถ้าเปลี่ยนเป็น cos ล่ะถ้าอาจารย์เปลี่ยนถามว่า cos 120 องศา มีค่าเท่าไหร่นะเราก็มาหาเหมือนเดิมเอา 180 ตั้ง ลบมุมที่โจทย์ถามเหลือเท่าไหร่ครับ 60 ใช่ไหม เราก็จะเหลือเป็น cos 60 องศา เพราะฉะนั้น cos 60 เนี่ย ก็คือค่า x x cos ไง ค่า x ก็เป็น1ส่วน2แต่อะไรครับ อย่าลืมว่ามันอยู่ในจตุภาคที่ 2 ค่า x เนี่ย มันเป็นลบเพราะฉะนั้นค่าที่เราได้มาตรงนี้เราก็จะต้องใส่ค่าลบให้มันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น cos 120 ก็มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นะเห็นไหมก็คือค่าตรงนี้นั่นเองนั่นหมายความว่าถ้าเราจำค่าของ cos และ sin ในจตุภาคที่ 1 ได้นะในจตุภาคที่ 2 3 4 เราก็จะสามารถหาค่าได้นะครับคราวนี้ถ้ามุมที่มันต่ำกว่า 180 เรา 180 ตั้ง แต่ถ้ามุมที่เกิน 180 แต่ไม่ถึง 270 270 ตรงไหนอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ถึง 270 นะครับ ให้เราดูว่ามันบวกเพิ่มไปเท่าไหร่นะเพิ่มไปจาก 180 เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มุม 210 องศา ถามว่าไซน์210 องศา มีค่าเท่าไหร่ นะครับถ้าเกิน นะให้เราเอามุม ที่โจทย์ให้มาเนี่ยตั้งลบด้วย 180 นะครับ ก็จะกลายเป็น 210 องศาเนี่ยลบ 180 ลบมาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ 30 องศา เพราะฉะนั้น keyword ของเราก็จะมาหาเป็น ไซน์30 องศา นั่นหมายว่าเราไปดูค่าไซน์30 ว่ามีค่าเท่าไหร่ ไซน์30 อยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้30 30 องศาเอาอันไหนเป็น cos อันไหนเป็น sin sin 30 x cos y sin เราก็เลยมาดูที่ y นี่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะ บอกได้ว่า ค่า sin 30 องศาก็คือเท่ากับ1ส่วน2นะหรือ บอกอะไรได้อีก อย่าลืมนะครับมันอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่จตุภาคที่3นะครับจตุภาคที่3เพราะฉะนั้นค่า x และ y มันจะเป็นลบเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในจตุภาคที่3ไม่ว่า ได้ค่าอะไรมาอย่าลืมใส่ลบให้มันเสมอ นะเราก็จะตอบได้ว่าค่าไซน์210 องศาเนี่ยก็มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นะ หรือถ้าอาจารย์ถามว่า cos 210 นะครับ cos 210 องศา นี่ค่าเท่าไหร่ เราก็มาหา x cos ใช่ไหม x cos y sin เพราะฉะนั้น x ก็คือ root 3ส่วน2นะครับถ้าเราจำได้ root 3ส่วน2แต่ มันอยู่ในจตุภาคที่3เนี่ยก็ต้องติดลบแน่ๆนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถบอกได้ว่า นี่ก็คือ ลบ root 3ส่วน2ก็คือเป็นค่าของอะไรครับ cos 210 องศา นะ โอเคไหมครับ นะแต่ถ้ามุมที่มันเกิน 270 แต่ไม่เกิน 360 เราก็เอามุม 360 องศาตั้ง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะหามุม cos 330 องศานะมันเกิน 270 จะไม่ถึง 360 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุม 360 กับ 0 องศาเนี่ยค่าเท่ากันเพราะมันไปชนกันพอดี นะ เราก็เลยเอา 360 ตั้งลบด้วย 330 นะครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ 30 องศา เราหาอะไรเอ่ยไซน์หรือ cos หา cos 30 องศาเท่าไหร่ครับ ดูที่ 30 x cos x cos ก็คือ root 3ส่วน2แล้วก็มาพิจารณาในจตุภาคที่ 4 นะครับ ค่า x กับค่า y x cos x เป็นบวกหรือเป็นลบ x เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบอะไรได้ครับ root 3ส่วน2ได้เลย หรือถ้าเป็นไซน์นะครับไซน์330 องศามีค่าเท่าไหร่ล่ะไซน์ก็คิดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าหาในส่วนของที่เป็นค่าไซน์นะครับ x cos y sin y ก็คือ1ส่วน2นะครับ แต่อย่าลืมว่าในจตุภาคที่ 4 ค่า y เป็นอะไรครับ เป็นค่าลบ เราก็ต้องใส่ค่าลบไปด้วยเราก็จะสามารถตอบได้เลยนะครับว่าไซน์330 องศามีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นี่คือวิธีคิดเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองทบทวนดูนะครับนะค่อยๆฝึกทำลองทำนะนักศึกษาก็ไปลองทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่ 4.1 เนาะที่อาจารย์มอบหมายให้ทำข้อที่ 1-5 นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นค่าที่ไม่ใช่มุมองศาล่ะ ให้มาเป็นเรเดียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาให้มาเป็นเท่าไหร่เขาให้มาเป็นเรเดียนก็คืออะไรครับพายส่วน4นะหรือพายส่วน3หรือ5พายส่วน6หรืออะไรก็แล้วแต่วิธีการนะครับ เราก็แปลงให้อยู่ในมุมองศาก่อนแล้วค่อยมาคิดเหมือนที่อาจารย์เคยสอนไปนะครับ แปลงยังไงก็แปลงจากค่าพายแทนลงไปเลยพายเท่าไหร่ครับพายก็คือ 180 องศานะก็แทนลงไปเลย 180 องศานะครับยกตัวอย่างเช่น 5 พายใช่ไหมพายก็คือ 180 5 พายส่วน6ก็ตัดเป็นอย่างต่ำนะ6 1เป็น 6 6 38 ก็คือ 30 นะครับ 30 คูณ 5 ก็เท่ากับ 150 องศา150 องศา พอเราได้มุมองศาปุ๊บ เราก็มาดูว่าโจทย์เขาถามหาไซน์หรือคอส เราก็มาแทนค่าวิธีการคิดเหมือนที่อาจารย์สอนไปแค่นั้นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองไปฝึกทำดูนะครับนะตามตัวอย่างแล้วก็แบบฝึกหัดเนาะโอเคครับถ้างั้นเอาเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องถัดไปกัน สวัสดีครับ